สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูฝ้ายในวิชาภาษาไทยนะคะ ครูฝ้ายไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้มากับใครเอ่ย อ่า พี่โดราเอมอนนั่นเองนะคะ วันนี้พี่โดราเอมอนจะมาช่วยคุณครูฝ้ายสอนนักเรียนอ่านคำสระโอ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ พี่โดราเอมอนก็พร้อมแล้วนะ ไป ไปกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องมารู้จักกับสระโอก่อนนะ สระโอเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระโอจะตัวสูงๆ และจะเขียนอยู่ข้างหน้าพยัญชนะนะคะ สระโอคุณครูฝ้ายใช้แทนด้วยสีแดงนะคะ อ่ะ เรามาเขียนสระโอพร้อมกัน เด็กๆเตรียมนิ้วมือมาเป็นดินสอล่องหนตามจุดสีแดงนี้เลยนะคะ ไปค่ะ ม้วนหัว ลากขึ้น โค้ง แล้วก็ลากแบบนี้ค่ะ อีกครั้งนะคะ ม้วนหัว ลากขึ้น โค้ง อ่า เก่งมากค่ะ ที่นักเรียนเขียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือสระโอ เด็กๆออกเสียงตามนะคะ โอ โอ เก่งมากค่ะ สระโอจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะแบบนี้นะคะ ไป เราไปฝึกอ่านคำสระโอกัน อ่า คำแรกนะคะ สระโอ เราต้องเขียนสระโอก่อนนะลูกนะ สระโออยู่ข้างหน้าสุดตัวสูงๆนะคะ แล้วค่อยเขียนตัวพยัญชนะตามมาแบบนี้นะคะ แต่เวลาอ่านเราจะอ่านพยัญชนะสีดำก่อน แล้วค่อยมาอ่านสระโอสีแดงนะ ไม่เหมือนกันนะ เวลาเขียนเขียนสระโอก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยพยัญชนะ แต่เวลาอ่านเราจะอ่านพยัญชนะสีดำก่อน แล้วค่อยอ่านสระโอสีแดงนะคะ อ่ะ เด็กๆอ่านสะกดตามครูนะ คอควายออกเสียงว่าคอ เจอกับสระโอออกเสียงว่าโอ สะกดว่าคอโอโค คอโอโค อ่านว่าโค โค อ่า โคคือตัวอะไรนะ อ่า ดูในรูป โคก็คือวัวนั่นเองค่ะ วัวเราจะเรียกว่าโคก็ได้นะคะ อ่า คำต่อมานะคะ เวลาเขียนเราจะเขียนสระโอก่อน แล้วค่อยตามด้วยตัวพยัญชนะทีหลังนะ แต่เวลาอ่านเราจะอ่านพยัญชนะก่อน แล้วค่อยออกเสียงสระโอนะคะ อ่า สะกดตามครูนะ ตอเต่าออกเสียงว่าตอ เจอกับสระโอออกเสียงว่าโอ สะกดว่า ตอโอโต ตอโอโต อ่านว่าโต โต โตก็หมายถึงมีขนาดใหญ่กว่าหรือสูงกว่านะคะ ดูอย่างเด็กพี่น้องสองคนนี้สิคะ คนพี่จะตัวโตกว่าเห็นไหม ตัวสูงกว่านั่นเองนะคะ อ่า เขียนสระโอก่อนเหมือนเดิม ตามด้วยตัวพยัญชนะ แต่เวลาอ่านจะอ่านตัวพยัญชนะก่อนแล้วค่อยอ่านสระโอนะเด็กๆ อ่ะ สะกดตามคุณครูนะคะ ถอถุงออกเสียงว่า ถอ เจอกับสระโอออกเสียงว่าโอ สะกดว่า ถอโอโถ อีกครั้งค่ะ ถอโอโถ อ่านว่าโถ โถ โถก็คือภาชนะชนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเอาไว้ใส่ข้าวแบบนี้ก็ได้ เขาจะเรียกว่าโถข้าวนั่นเองนะคะ ต่อไปเขียนสระโอก่อนเหมือนเดิม ตามด้วยพยัญชนะที่หลังนะคะ แต่เวลาอ่านเราอ่านพยัญชนะก่อนนะ อ่ะ สะกดตามคุณครูนะ นอหนูออกเสียงว่า นอ เจอกับสระโอออกเสียงว่าโอ สะกดว่า นอโอโน นอโอโน อ่านว่าโน โน โนก็คืออาการบวมแบบนี้นะคะ อย่างเด็กคนนี้ได้รับอุบัติเหตุมา น่าจะหกล้มมาแล้วหน้าผากก็ไปกระแทกนะคะ ก็เลยหัวโนเลยนะลูกนะ แบบนี้เจ็บมากเลยนะคะ ต้องทายานะจะได้หายเร็วๆนะคะ อ่า ต่อไปจะเริ่มมีตัวสะกดแล้วนะคะ อ่า เราจะเริ่มเขียนจากสระโอ เขียนพยัญชนะ แล้วก็ถึงเขียนตัวสะกดทีหลังนะคะ อ่า ทีนี้ตัวสะกดคุณครูฝ้ายใช้สีน้ำเงินนะลูกนะ ส่วนพยัญชนะคุณครูฝ้ายใช้สีดำเหมือนเดิม แต่เวลาอ่านเราจะอ่านสีดำก่อนพยัญชนะต้น แล้วค่อยอ่านสระสีแดง แล้วค่อยมาอ่านตัวสะกดสีน้ำเงินนะคะ อ่ะ สะกดตามคุณครูนะ ลอโอกอโลก อีกครั้งค่ะ ลอโอกอโลก อ่านว่าโลก โลก อ่า โลกก็คือดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนั่นเองนะคะ ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ อย่างมนุษย์เราเนี่ยก็อาศัยอยู่บนโลกนะคะ อ่าคำต่อมานะคะ เราจะเขียนตัวสระโอก่อน แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะต้น ตามด้วยตัวสะกดนั่นเองนะคะอ่าแต่เวลาอ่านเราอ่านสีดำพยัญชนะต้นก่อนนะ สะกดตามคุณครูนะ ยอโอกอโยก ยอโอกอโยก อ่านว่าโยก โยก โยกก็หมายถึงเคลื่อนตัวไปมานะคะ แบบใบโบกใบบัวนะคะ เห็นไหมกำลังโยกตัวไปมา อ่าและคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ เวลาเขียนเขียนสระโอก่อน ตามด้วยพยัญชนะต้น แล้วก็เขียนตัวสะกดทีหลัง แต่เวลาอ่านเราจะอ่านตัวสีดำก่อนนะคะ พยัญชนะต้นนะ สะกดตามคุณครูนะ ฟอโอมอโฟม อีกครั้งค่ะ ฟอโอมอโฟม อ่านว่าโฟม โฟม อ่าโฟมก็คือวัสดุสังเคราะห์อย่างหนึ่งนะคะ ใช้ทำภาชนะต่างๆ เช่น เอามาทำเป็นกล่องอาหารนะคะ หรือนักเรียนเคยได้ยินไหมอ่าไปสั่งกับข้าวใส่กล่องโฟม ไปสั่งอาหารใส่กล่องโฟมแบบนี้นะคะ สีขาวๆแบบนี้นะลูกนะ เอาละค่ะคุณครูฝ้ายขอชวนเด็กๆนะคะ มาร่วมเล่นเกมกระเป๋าวิเศษมหาสนุก โดยที่พี่โดราเอมอนเนี่ยจะหยิบภาพออกมาจากกระเป๋าวิเศษหนึ่งภาพ แล้วเด็กๆก็ลองดูนะคะว่าภาพนี้เป็นภาพของคำสระโอคำว่าอะไร โดยคุณครูจะมีคำมาให้เลือกสองคำนะ เด็กๆเลือกคำไหนก็เอานิ้วจิ้มคำนั้นไว้เลย แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีพี่โดราเอมอนเนี่ยจับเวลาจากการที่พี่โดราเอมอนจะเดินไปกินขนมโดรายากิอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเดินไปถึงเมื่อไหร่แสดงว่าหมดเวลานะคะ แล้วคุณครูก็จะเฉลยให้นะ ถ้าตอบถูกจะมีเครื่องหมายถูกที่คำคำนั้นนะคะไปถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลย อ่าข้อที่หนึ่งพี่โดราเอมอนพร้อมหยิบภาพขึ้นมาแล้ว และภาพแรกที่ปรากฏขึ้นมาบนกระเป๋าวิเศษก็คือ โอ๊ะภาพตัวอะไรนะ ใบให้ว่าเป็นคำสระโอ มีสองคำให้เลือก คำนี้ เอ๊ะ หรือคำนี้ อ่า เลือกสิคะว่าภาพนี้เกี่ยวข้องกับคำไหน ถ้าเลือกได้แล้วเอานิ้วชี้ไว้เลยนะ อ่า จับเวลา หมดเวลาค่ะ เลือกได้หรือยังเอ่ย ชี้ไว้เลยนะ คุณครูฝ้ายจะเฉลยแล้วนะ เฉลย อ่า อันนี้ก็เป็นรูปของวัว วัวเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า โค อ่า คอโอ โค นะคะ คำนี้อ่านว่า โค นั่นเองนะคะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยได้แล้วหนึ่งคะแนน ข้อต่อไป อ๋อ ภาพมาแล้วนะคะ เอ๊ะ ภาพของอะไรนะ เป็นภาชนะอย่างหนึ่งที่ใส่ข้าวได้ ใส่อาหารได้ เรียกว่าอะไรนะ คำนี้ หรือว่าคำนี้ อ่า ให้เวลาคิดค่ะ จับเวลา หมดเวลาแล้วนะคะ เลือกได้หรือยังเอ่ย เฉลย อ่า ภาชนะชนิดนี้เขาเรียกว่า โถนั่นเองนะคะ อันนี้เอาโถมาใส่ข้าวนะลูกนะ อ่ะ สะกดตามคุณครูนะ ถอโอ โถ อ่านว่าโถ เก่งมากค่ะ ได้สองข้อแล้วนะ สองคะแนนแล้วนะ ข้อต่อไป โอ้โห ผู้ชายคนนี้ หัวเป็นอะไรนะ น่าสงสารมากเลย เขาเรียกว่าหัวอะไรคะ คำนี้หรือเปล่า เอ๊ะ หรือคำนี้ อ่ะ ให้เวลาเลือก จับเวลา เลือกได้หรือยังคะ เลือกได้แล้วเอานิ้วชี้ไว้เลย เฉลย อ่า ผู้ชายคนนี้หัวโนนั่นเองนะคะ น่าจะไปกระแทกมาอย่างแรงเลยนะ น่าสงสารมากเลย ใครได้สามข้อสามคะแนนแล้ว เก่งมากเลยค่ะ ไป ข้อต่อไป อ่า ภาพมาแล้วนะคะ เอ๊ะ เป็นดาวเคราะห์ที่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คำนี้หรือเปล่า เอ๊ะ หรือคำนี้ จับเวลา เลือกได้หรือยังคะ เลือกได้แล้วชี้ไว้เลยนะ เฉลย อ่า เขาเรียกว่าโลกนั่นเองนะคะ สะกดตามคุณครูนะ ลอโอกอโลก อ่านว่าโลก ใครตอบข้อนี้ถูกต้องค่ะ ได้สี่คะแนนแล้วนะ ต่อไป ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ห้านะ รูปก็คือ โอ้โห ง่ายมากเลย เวลาเราไปซื้ออาหารที่ร้านอาหารตามสั่ง เขาจะใส่กล่องอะไรให้เรานะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าคำนี้หรือเปล่า เอ๊ะ หรือคำนี้ อ่ะ จับเวลา เฉลย กล่องโฟมนั่นเองค่ะ อ่ะ เขาเรียกว่าโฟมนะลูกนะ สะกดตามคุณครูนะ ฟอโอมอโฟม อ่านว่าโฟม ใครเลือกข้อนี้ถูกต้องค่ะ โอ้โห เก่งมากเลย ไหนใครได้ห้าคะแนนเต็มเลย ปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ พี่โดราเอมอนก็พร้อมจะมอบของขวัญให้เด็กๆเป็นถ้วยรางวัลชนะเลิศเลยนะคะ และขนมโดรายากิแสนอร่อยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูฝ้ายอยากให้เด็กๆไปฝึกอ่านคำสระโอในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ระบายสีในใบงานด้วยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะเด็กๆ สู้ๆนะลูกนะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูฝ้ายก็ต้องขอขอบพระคุณภาพประกอบสื่อการสอนจาก Google เพลงประกอบโดราเอมอนจาก YouTube สำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูฝ้ายแล้วนะ เด็กๆอย่าลืมทำกันบ้านนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย